คารวาสด้วยได้ทอดผ้าไตรบังสุกุล หลังจากนั้นก็จะได้นิมนต์ พระคุณเจ้า โดย หลวงพ่อ พระครูอมรวรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดอุดมสมพรประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล พร้อมด้วยวางดอกไม้จันทน์พิจารณากรวดน้ำสังฆทาน และจุดไฟพิธีพระสงฆ์ทุกรูปร่วมวางดอกไม้จันทน์หลังจากนั้น ก็จะเป็นการ สวดหน้าไฟ ก็เรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานวันนี้ได้รับทราบต่อไปนี้ครับ ครับกราบหลวงพ่อและท่านนายกพ่อประธานนะครับ ครับตอนนี้ ประธานพิธีท่านก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยลูกหลานก็ต้องขอเรียนเชิญคุณพ่ออรุณน้อยพิทักษ์กูลนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกุดจับประธานในพิธีนะครับตลอดทุกคืนที่ผ่านมาที่ทางท่าน ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกับพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านของพ่อชาติ ตลอดทุกคืนที่ผ่านมา และก็ ท่านที่ได้นำพวงหรีดพวงมาลัยแสดงความอาลัยเสียใจ แก่ครอบครัวของคุณพ่อบุญชู กุดแถลง แก่ลูกๆก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ส่วนในการดูแล การต้อนรับ ทาง พระคุณหลวงพ่อเงินทางเจ้าภาพก็ต้องขอประชาสัมพันธ์ด้วย นับตั้งแต่วันที่ ได้เห็นตัวสังขารของคุณพ่อในวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ร่าง ก็จะถูกเผาไหม้ ก็กลายเป็น สิ่งประกอบของตัวเองต่อไป ที่ทางเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยเจ้าภาพลูกหลานของคุณพ่อได้ เวียนศพของคุณพ่อครบสามรอบก็จะได้ จัดเตรียมเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับต่อไป กระผมได้ขอเตือนเลยนะครับ ลูกๆหลานๆ เครือญาติของคุณพ่อทุกคน ซึ่ง ก็จะได้เข้าสู่พิธี การฌาปนกิจ ครับวันนี้โดยเฉพาะ ครับคุณแม่ลุนซึ่งเป็นภรรยาของคุณพ่อที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งตาเป็นทั้งยาเป็นทั้งปู่ทั้งย่าให้กับลูกๆหลานๆ ก็ขอให้บุญญาบารมีคุณงามความดีของคุณพ่อ ได้เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวให้กับคุณแม่ด้วย ส่วนพี่น้องที่ เรามาร่วมด้วย เสิร์ฟน้ำ ครับด้านหน้า นะครับยังไม่มีเรียนเชิญด้วยนะลูกๆ พ่อคุยเราคุณพ่อมัคคนายก ได้นำพาพี่น้องไหว้พระรับศีลเรียนเชิญครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณ
นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง
สัมมาสัมพุท สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา นาม รูป ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตน
สังขารา อุปัฏฐวยธัมมิโน อุปัชฌวานิรุชันติ เตสังวูปะสโมสุโข
ปัจจัยบังสุกุล ไม่ได้นำไปเรียนเชิญท่าน ก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ด้วย
โคตรเข้ม
ขอให้พี่น้องได้ถือว่าผู้ที่ทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญนั้นเป็นตัวแทนของพี่น้องร่วมอนุโมทนาบุญ เพื่อเป็นอานิสงส์ผลบุญ ส่งไปให้กับ คุณพ่อผู้วายชน ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อได้รับทราบ และก็มารับเอากองบุญ ในส่วนที่ พี่น้องได้มาร่วม ทำในวันนี้ ครับก็หลังจากที่ ท่านผู้มีเกียรติวาง ครอบซองปัจจัยบังสุกุลเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาครั้งเดียวเลย นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการนำเรียนชีวประวัติคุณงามความดีของคุณพ่อผู้วายชนพอสังเขปนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่วางแล้วก็เรียนเชิญกลับมานั่งที่เดิมนะครับ หลังจากที่ ท่านวางเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาครั้งเดียวเลย จากปีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี แม้แสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าต่างช้าเร็ว มีแต่บุญเท่านั้นที่พึ่งได้เมื่อไปเผา บุญของเราสร้างไว้บุญไม่หนี อำนาจมืดหมดสมมุติหยุดทันที แม้อินทรีย์ก็ยังขุ่นบนกองฟอน กราบนมัสการพระอาจารย์วิสิทธิ์ จากวัดบรมสมภรประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถระทุกรูป กระผม นายกิติกรอ่อนศรีลา วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพให้ได้เป็นพิธีกรเพื่อนำเรียนชีวประวัติของผู้วายชนพอสังเขป แล้วก็ขอเรียนกราบเรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พี่น้องครับ ร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่ ที่พี่น้องเราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมในงานฌาปนกิจในวันนี้ ก็คือคุณพ่อบุญชูกุดแถลง ชาติกำเนิดท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่บ้านหนองโน ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อชาลี คุณแม่บุญมีกุดแถลง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมดหกคนดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อบุญชูกุดแถลง ผู้วายชนที่พี่น้องเราท่านทั้งหลายได้มาร่วมในงานฌาปนกิจในวันนี้ สอง คุณแม่ไลชัยเกิดเสียชีวิตแล้ว สาม คุณพ่อนครกุดแถลง สี่ คุณพ่อนิรันดรกุดแถลง เสียชีวิตแล้ว ห้า คุณพ่ออำนาจกุดแถลง หก คุณแม่ทองคำนาสมยศ คุณพ่อบุญชูกุดแถลง ท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนหนองโนชัยวาน ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หลังจากจบการศึกษาแล้ว คุณพ่อก็ได้ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยความขยันขันแข็งและอดทน ในฐานะที่เป็นพี่คนโตช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องๆ จนเติบใหญ่ มีฐานะมีความรู้ พออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คุณพ่อบุญชูกุดแถลง ท่านก็ได้เข้าอุปสมบทเพื่อตอบแทนค่าน้ำนมพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเวลาหนึ่งพรรษาที่วัดบรมสมพร ต่อมาคุณพ่อได้ลาสิกขาออกมาก็ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความสุจริตขยันและอดทน และต่อมาก็ได้แต่งงานกับคุณแม่ลุนกุดแถลง ทั้งสองครองรักครองเรือนประคองนาวาชีวิตฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อสร้างฐานะครอบครัวด้วยความรัก ความเข้าใจ ความอดทน อยู่ด้วยกัน จนเกิดพยานรักด้วยกันสองคน หนึ่ง นางสาวกนกพรกุดแถลง สอง นางสาวกนิษฐากุดแถลง การทำหน้าที่ในครอบครัวของคุณพ่อนั้น คุณพ่อเป็นคนที่ขยันขันแข็งและอดทน ไม่หวั่นต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะหนักหรือเบา คุณพ่อไม่เคยบ่น เพื่อที่จะให้ครอบครัวลูกเมียได้มีความสุขเสมอภาคกับสังคม และคิดถึงอนาคตของลูกๆอันเป็นดวงแก้วตาดวงใจที่จะทำได้ ไม่ว่าการเล่าเรียนหาความรู้ เผื่อว่าในวันที่ไม่มีพ่อแล้ว จะได้มีหน้าที่การงานเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวในวันข้างหน้า จนสุดท้ายคุณพ่อก็ได้รับในสิ่งที่ต้องการ และความฝันในวันที่ลูกๆได้สำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการครอบครัวหน้าที่การงาน จนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพและคุณค่าแก่วงตระกูลอย่างภาคภูมิใจ ส่วนการช่วยเหลือสังคมนั้นคุณพ่อบุญชูกุดแถลง ท่านก็เป็นคนที่มีจิตใจรักสามัคคีในการร่วมกิจกรรมในชุมชนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นกำลังด้านกำลังกายกำลังใจหรือกำลังทรัพย์ จะเป็นศาสนาด้านศาสนา การศึกษา และส่วนร่วมงานประเพณีในชุมชน จึงเป็นที่รักและศรัทธาในคุณงามความดีของคุณพ่อแก่บุคคลที่ได้ร่วมงานกิจกรรมต่างๆ และยังเป็นที่รักเคารพและนับถือของลูกๆหลานๆ ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรที่คอยแผ่ร่มเงาความร่มเย็นมาโดยตลอด จนกระทั่งสุดท้าย คุณพ่อก็เดินทางมาถึงสถานีของสัจธรรมแห่งความเป็นจริง และวัฏวัฏสงสารของมนุษย์โลก คือเมื่อมีเกิด ต้องมีเจ็บ ต้องมีแก่ และก็ดับไป ร่างกายที่เคยแข็งแกร่งดังภูผากำลังวังชาที่เคยมีมากมายเหมือนช้างสาร ก็เริ่มอ่อนแอ ปกติคุณพ่อเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อมาเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเดือนเมษายน คุณพ่อมีอาการไม่สบายและเจ็บท้องเหนื่อย ลูกๆจึงได้นำพาคุณพ่อไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลกุดจับจังหวัดอุดรธานี และคุณหมอก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดอุดรธานี คุณหมอวินิจฉัยว่าคุณพ่อนั้นมีนิ่วในถุงน้ำดี และยังมีโรคตับอีกด้วย จากนั้นคุณพ่อก็ได้ทำการรักษาตามอาการมาโดยตลอด และปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์ของคุณหมอ จนกระทั่งเมื่อประมาณเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อมีอาการทรุดลงอีกครั้ง ได้เข้าทำการรักษา และก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่เนืองๆ จนกระทั่งเมื่อประมาณวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อทรุดหนักอย่างเห็นได้ชัด รักษาตัวอยู่ที่บ้าน อาการของคุณพ่อก็มีแต่ทรงกับทรุดลงเรื่อยๆ จนสุดท้าย คุณพ่อก็หนีไม่พ้นสัจธรรมแห่งความเป็นจริง นั่นก็คือไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น คุณพ่อบุญชูกุดแถลง ท่านได้สิ้นใจด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาที นำพาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจแด่ลูกๆ ภรรยา ญาติมิตร ที่รู้ว่าวันนี้คุณพ่อได้จากไป โดยไม่มีวันที่จะหวนกลับมาให้ความอบอุ่นให้ความรักแก่ลูกๆและภรรยาอีกแล้ว รวมอายุของคุณพ่อได้ หกสิบสาม ปี สี่ เดือน กับอีก ยี่สิบแปด วัน ด้วยความรักและเคารพในคุณค่าของคุณพ่อบุญชู กุดแถลงผู้วายชน ลูกๆภรรยา ขอกล่าวคำอาลัยในคุณค่าของคุณพ่อ หกสิบสาม ปีชีวิตพ่อ ห่อคุณค่า บุตรธิดาก้าวไปไม่ท้อถอย เพราะมีพ่อผู้ประเสริฐสุดเลิศลอย ผู้เฝ้าคอยเสริมสร้างกำลังใจ คุณพ่อบุญชูกุดแถลงศรีภูมิพินิจ พระในบ้านผู้ยิ่งใหญ่ คู่ขวัญของคุณแม่ดุลกุดแถลงสนิทใจ ลูกหลานได้อาศัยร่มใบบุญ ลูกสองคนจดจำมั่นพ่อเอื้อเฟื้อคอยเกื้อหนุน เป็นพ่อพิมพ์ลูกทุกอย่างทางพระคุณ สุดอบอุ่นในหัวใจไม่ส่างซา วันที่สิบกรกฎาคมพ่อลาจาก น้ำตาพรากหัวใจอาลัยหา กราบศพพ่อด้วยใจมั่นน้อมวันทา ขอสัญญาจะตามรอยคุณความดี ขออุทิศบุญกุศลดลนำให้ คุณพ่อได้สุขผ่องใสในทุกที่ เกิดชาติใหม่เป็นพ่อลูกภูมิชีวี เหมือนชาตินี้สุดอา ห่วงหาและอาลัย พระคุณพ่อยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดขันไข มากมายยิ่งเกินกว่าจะบรรยาย ประทับใจลูกหลานพ่อทุกตัวตน ลูกหลานญาติมาส่งพ่อบุญชูกุดแถลงในวันนี้ อุทิศพลีต้นทุนบุญกุศล อุทิศแด่คุณพ่อบุญชูกันทุกคน โปรดจงดลส่งทางให้พ่อไปดี ขอจงสู่สุคติที่ชอบเถิด ได้ไปเกิดในภพสุขเกษมศรี ขอกุศลผลบุญคุณความดี ดลให้มีเป็นได้ดังใจเถิด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หากเมื่อครั้งที่คุณพ่อบุญชูกุดแถลงยังมีชีวิตอยู่ อาจได้ล่วงล้ำกรรมเกินบุคคลใดใครคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวจีกรรมมโนกรรม ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้กับคุณพ่อบุญชูกุดแถลงด้วยเถิด อย่าได้เป็นตราบาปติดไปกับดวงวิญญาณของคุณพ่อเลย หากกุศลผลบุญคุณความดีของคุณพ่อที่ได้สร้างเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ และคุณงามความดีของพี่น้องที่ได้มาร่วมในงานฌาปนกิจในวันนี้ ก็ขอให้ได้เป็นบันไดแก้วบันไดทอง เพื่อนำส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญชูกุดแถลง ให้ไปสู่สัมปริยภพ พี่น้องครับท่านที่นั่งอยู่ในศาลาธรรมสังเวช กระผมค่อยขอให้ทุกท่านได้อยู่ในอากาศสงบและสำรวม พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก กระผมค่อยขอให้ทุกท่านได้ยืนขึ้น วันนี้เรามาร่วมจิตร่วมใจน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญชูกุดแถลงให้ได้ไปสู่สัมปริยภพสุข ขอเวลาท่านผู้มีเกียรติพอประมาณเรียนเชิญครับ กราบขอนิมนต์พระอาจารย์วิสิทธิ์ประธานในพิธีธรรมคารวะได้พิจารณา
อุปัทวายธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปะสโมสุโข
หลังจากที่พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์พิจารณาโครงร่างสังขารเสร็จเรียบร้อย ลำดับต่อไปจะเป็นการสวดหน้าไฟโดยพระสงฆ์สี่รูป ก็ขอให้พี่น้องได้ร่วม
อิหยังอาจารย์ <laughs> ย่างอ้อมมาจั่งซี้
พระคุณเจ้าสวดหน้าไฟ เพื่อเป็นอานิสงส์ส่งผลบุญ ในพี่น้องได้กระทำในครั้งนี้ ให้ได้เป็น ส่งไปให้กับคุณพ่อเมื่อวันจันทร์ด้วย ขอให้พี่น้องได้ร่วมอนุโมทนาและส่งคุณงามความดี บุญกุศลในครั้งนี้ ขอให้ไปถึง ดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญชู กุดแถลง หลังจากที่พระคุณเจ้าสวดบั้งไฟเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการรับพร แล้วก็ไหว้พระ หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติร่วมวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไป ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีประชุมเพลิง ก็ขอนำเรียนใน